โอ้ยเจอน้องหมา กินเลยลูกกินเลย โอ้ยจอดซื้อไก่ ทำไงดีเนี่ยนะ ไปมากินตรงนี้ปะมาเร็วเร็ว ซื้อไก่ให้น้องก่อน มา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 เร็วมานะ มามามา เร็ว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 มานี่ มานี่กินเลย อ่ะแป๊บนึงลูกอ่ะ เอากินเลย เออเนาะ กินเลย โอ้กินแซ่บๆเลย ซื้อกับข้าวนะคะเห็นน้องหมาอยู่อ้าวตัวนี้ดูสิ เขาใส่ตะกร้อไว้เป็นไงล่ะดูสิ พอดีซื้อไก่ย่างอยู่ น้องหมาเดินมาหาก็เลยซื้อให้นะคะเท่าไหร่คะรวมนะคะ
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบนะคะ
จ้า
โอ้ยอันนี้ก็อยากกินให้กันมีเจ้าของเจ้า
มาแต่ในบ้านนี่แหละค่ะ
โอ้ ไม่มีเจ้าของเหรอ แต่เจ้า <laughs> เจ้ามีแนวขอบปากเด้
ข้าวปากก็กินได้
ขอบปากก็กินได้ประสันเอออะ
ได้อะไร
นะคะ
ไก่ไปให้ลูก อันนี้ก็สิเอาเมื่อใส่ยายมัน
นี่ ซื้อไก่ย่างนะคะหมาอีกตัวหนึ่งกำลังกินแซบอยู่อันนั้นน้องเขาเป็นหมาจรจัดนะคะทุกคน เห็นอยู่ตลาดเนาะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
มันสิกินหยังมะ
สี่ร้อยทอนนะคะ เท่าไหร่ ครบเนาะ สี่ร้อยเพราะแม่ทอนหาร้อยบางคนนี่หนึ่ง เมื่อกี้ทอนผิดหรือเปล่า หรือว่าเราพี่นับผิด
สองสาม
โอ้ตายนับ ตาลายตาลายไปที่ห้าร้อย ถ้าห้าร้อยจะได้คืนแม่ค้านะพอดีครบลืมไก่สะเบอ อันนี้ฝากน้องหมาที่บ้านนะคะ อิ่มแล้วบ่นี่เขากินเรียบร้อยแล้วไปกันนะ โอ้หูจักอีกว่าภัยใจดีเนาะ <laughs> มาตลาดนะคะเจอน้องหมา ซื้อให้น้องหมากินนะคะ ว่าจะไม่ถ่ายเลยนะเมื่อกี้นะคะ
จานละร้อยโลละร้อยห้าบาทนะคะ รับสแกน
เดินอยู่ดีแบบว่ากำลังจะซื้อไก่ย่างน้องหมาเขามองเราแบบตาเราห้อยเลยนะคะ มาดามมาโพก็ทนไม่ได้เลยซื้อให้น้องหมาเขากินนะคะเมื่อกี้ ซื้อให้สองชิ้นนะคะ สองชิ้นก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าบาทไม่แพงนะคะคือคือให้น้องหมาเขากิน ได้กินอิ่มเนาะ ความหิวนะคะทุกคนบางทีเราก็ต้องเข้าใจนะน้องหมาเขาก็หิวเหมือนเราละค่ะ แต่ตอนนี้ได้แต่อาหารน้องหมาฝากที่บ้านแล้วก็ ไม่ได้เจ้าของตัวเองไม่ได้เลย ไม่รู้จะซื้ออีกอย่างนะคะ บรรยากาศบ้านเย็นกับข้าว ไม่อย่างน้อนั่น คืออะไรอ่ะย่อบ่
อันนี้กุนเชียง
กุนเชียงเหรอคะ
คู่ละแปดสิบบาท
อันนี้ก็
เก้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เก้าสิบ
เก้าสิบบาทกุนเชียงนั่นบะ กุนเชียงเห็น
กุนเชียงหมูครับ
กุนเชียงหมูเก้าสิบบาทเอาเนี่ยดีกว่า อันนี้หนึ่งนะคะ อ่ะ
ร้อย
ขอบคุณค่ะ เก้าสิบบาทไปแล้ว ได้กุนเชียงมาห่อหนึ่ง ค่ะแต่กล้องไม่ได้เอามานะคะมาจะสบายมากเลยถือ ก็คิดว่าจะไม่ถ่ายเนี่ยล่ะเนาะบางทีก็ได้ เห็นน้องหมาแล้วสงสารค่ะก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ บางคนบอกว่าทำเวลา เราแจกสิ่งของหรือว่าให้อาหารน้องหมาทำไมต้องถ่ายคลิป ก็อยากถ่ายนะคะอยากให้สังคมรู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ ก็ ใครจะว่าเราสร้างภาพหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะคะแต่เชื่อได้เลยว่า อ่ามีคนอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ยังสนับสนุนและชอบเราในสิ่งที่เราทำนะคะเพราะว่าทุกวันนี้สังคมเราก็คือว่าน้อยมากเลยนะคะที่จะทำ แบบเรานะคะก็คือทุกอย่างเนี่ยทำเนี่ยคือ มันคือเงินนะคะ เงินจากการทำงานทั้งนั้นนะคะเราก็ การทำงานของเรานี่เงินส่วนนี้เราก็แบ่งปันนะคะอยากให้น้องหมาน้องแมวได้อยู่ได้กินนะคะ แล้วก็มันเป็น อ่า น้ำพักน้ำแรงและสิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้เพื่อสังคมนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะ ตอนนี้ก็ เดินทางกลับก่อนนะคะ อู้ ตกลงไม่ได้อะไรได้อาหารน้องหมาแล้วก็กุนเชียงมานะ แค่นี้เองนะ อู้แบบเห็นน้องแมวน้องเอ้ยเห็นน้องหมาเมื่อกี้น่ารักมากเลยนะเขาตาเขาก็ไม่ค่อยดีเห็นเราปุ๊บเขาก็มองแบบเอ้ยอ้อนวอนนะคะ อ้อนวอนแล้วก็หมาตัวนี้เป็น หมาจรจัดนะคะ ที่เขาตามหาที่เขากินเรื่อยๆนะคะก็หากินเรื่อยๆนะคะ พูดจนไม่ถูกเพราะว่าอะไร จะถ่ายคลิปด้วย ดูรถไปด้วยนะคะ แดดแรงมากเลยอะ เจอของตกนะคะไม่รู้เป็นอะไรจอดก่อน โอ้ย นี่ครับ โอ้ยของอย่างเนาะตกบัดนี่ อ่ะเอาเอาเฮ้ย มันไม่ มารถมาพอดี <laughs> อย่างน้อยนะเราก็เก็บออกจากถนนนะเพราะว่ามันกว้างทางจราจร อืมนี่ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ข้างในน่าจะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นกล่องเปล่าหรือเปล่าแต่อย่างน้อยมันก็ลดอุบัติเหตุนะถ้ารถชนนี่ นี่นะคะ เรียบร้อยอุบัติเหตุนะ แค่นะคะขออนุญาตขับรถต่อ เพื่อจะถึงบ้านมืดค่ำนะคะ เออมาแต่ซื้อของนะคะ ทุกคนอาหารมงอาหารมานี่ นี่ไง เงินจากการทำคอนเทนต์เรานะคะ ซื้ออาหารน้องหมา แจกจ่ายไปตามชนบทนะคะ นี่ไงเห็นไหม นี่ไงเหตุผลที่มาดามโพทำไมต้องทำคลิปนะคะ นี่อาหารน้องหมาแต่วันนี้ได้มาแค่สิบกิโลนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแพ็คใหญ่เราอยากได้แพ็คใหญ่ที่แบบ มันยี่สิบกิโลมันจะได้ประหยัดด้วยวันนี้ซื้อของที่แบบ นะซื้อยี่ห้อนี้นะคะ บางทีก็ซื้อยี่ห้อแพงหน่อยนะแล้วแต่ว่า เรามีงบเยอะน้อยนะคะ เพื่อจะถึงบ้านนะคะ ทุกคนจบวันนี้ก่อนเดี๋ยวไปรับลูกต่อนะคะ อ่าลูก ลูกๆของแม่ปุ๊บบาย กลับบ้านมืดค่ำ เจยเจย พอจะถึงนี่ขับรถมาจอดไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ ฮัลโหลแม่กลับมาแล้ว เด็กๆของแม่ ดีนะฝนตกห้ามใส่นะคะ เสื้อผ้าไม่เปียก ฮัลโหลใจหลอยคิดถึงแม่ไหม ตากเสื้อผ้าไว้ดีฝนไม่ตกนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหลบูบ้าน ฮัลโหลฮัลโหล หืม อืมหมดละ ฮัลโหลคิดถึงแม่คิดถึงแม่บ่เอาป้างหงยิงใจ เอากินบ้านี่ นี่ซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้ โอ้ ไปหวดผู้ตลาดไงเนี่ยสับเรียบร้อยนะลูกกินเลยนะ อืม กินเลย